ครับ ผมนายอัตกรบุญยรัง มาจากอุดร มา ยื่นวีซ่าครับผม
ยื่นวีซ่างานอะไรคะ
งาน ก่อสร้างครับ
รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีใจครับผมที่ได้ไปทำงานต่างประเทศ หาง่ายครอบครัวครับผม
ผม ชื่อชาชัยมาเยอะครับ มาจากเชียงรายครับ
วันนี้พี่มายื่นวีซ่างานอะไรคะ
วันนี้ผมยื่นวีซ่า ก่อสร้างครับ รู้สึกดีใจครับ ได้ไปครับ อันนี้
สวัสดีครับ ผมนายวิรชัยภักดีครับ มายื่นวีซ่าก่อสร้างครับ มาจากจังหวัดศรีเกษครับ
สวัสดีครับ สากรลีลำครับ มาจากชัยภูมิครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนพรัตน์กระบวนรัตน์มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มายื่นวีซ่าทำงานก่อสร้างครับ รถไฟฟ้าใต้ดิน ครับ ดีใจครับ ดีใจที่จะได้บินไปทำงาน ครับ รู้จักจากทางเพื่อนที่แนะนำมาครับ เชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนที่จะต้องการไปทำงานไต้หวัน มาติดต่อทางบิ๊กวันได้นะครับ ไปท้าไปจริงชัวร์ครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสงกรานต์ฐานทุดงครับ มาจากจังหวัดหนองคายครับ มายื่นวีซ่าเพื่อไปทำงานที่ไต้หวัน งานก่อสร้างครับผม
สวัสดีครับ ผม สุทธิพงษ์ทองแสงครับ มาจากชัยภูมิ เอาว่าอีสานเนาะมายื่นวีซ่างานก่อสร้างครับวันนี้
เป็นยังไงคะได้ยื่นวีซ่า
ครับผม รู้สึกว่าสิ ตื่นเต้นจักหน่อยว่าสิได้ไปเร็วๆเนี่ยนะเนี่ย
รู้สึกดีใจหรือเสียใจ
รู้สึกดี
บริษัทหลอกลวงมาคะ
ไม่หลอกหลอกเลย
บ่ครับบ่ครับบ่หลอกลวงครับเชื่อมั่นเลยครับผมขอบคุณครับ
เป็นยังไงคะรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกตื่นเต้นครับผม
ดี
ใจและเสียใจครับผม
รอนานไหมคะรอนานไหม
ก็2 เดือนครับ
2 เดือนใช่ไหมคะ โอเค นี่ค่ะส่งหน้านะคะ
วีซ่างานไต้หวัน บริษัทบิ๊กวันครับ
ขนาด